สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกันกับข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วชาว ม่วงขาวโรงเรียนขุนยวมกันนะคะ โดยมีหนูเด็กหญิงกนกพิษวงศรีและเด็กหญิงประภาวรินทร์แซ่ฟุ้งเป็นผู้รายงานข่าวในวันนี้ค่ะ
วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนขุนยวมได้ร่วมกันจัดกิจกรรม วันภาษาไทยแห่งชาติ และวันสุนทรภู่ ตามโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ค่ะ
ภาคเช้าเวลา เก้านาฬิกานักเรียนและคณะครูแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยพร้อมกันณบริเวณ ลานกิจกรรมใต้ถุนอาคารศูนย์สาม และมีพิธีเปิดกิจกรรมโดยผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม นายนิกรสุขใจ เป็นประธานในพิธี มีการแสดง ในพิธีเปิดงานจากชุมนุมนาฏศิลป์ไทยโรงเรียนขุนยวม มีการประกวดชุดแฟนซีตัวละครในวรรณคดีไทย
มีพิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตรแก่นักเรียนที่ชนะการแข่งขันทักษะทางภาษาไทยประกอบไปด้วย การแข่งขันระบายสีภาพ การคัดลายมือ การเขียนตามคำบอก การท่องอาขยาน การแต่งเรื่องจากภาพ และการเขียนเรียงความ โดยแยกเป็นระดับชั้นต่างๆและการแสดงละคร ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
แบบนี้เอาไหมเนี่ย เลือกไหม
ขอรจนาโยนพวงมาลัยให้
ไม่นะ
แล้ว
อ๋อจัดไป จัดไป
จัดเต็มจัดเต็ม
อันนี้
ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกา นักเรียนเรียนรู้ตามฐานกิจกรรมสนุกสนานเพลิดเพลินใจแบบไทยๆ โดยมีทั้งหมด เจ็ด ฐานการเรียนรู้ประกอบด้วย ฐานที่หนึ่ง สนุกสนานการละเล่นเด็กไทย ฐานที่สอง ประวัติศาสตร์ชาติไทย ฐานที่สาม งามอย่างมีคุณค่ามารยาทไทย ฐานที่สี่ เลิศเลอค่านาฏศิลป์ไทย
ฐานที่ห้า อนุรักษ์ดนตรีไทยพื้นบ้าน ฐานที่หก เริงสารลิ้มลองขนมไทย ฐานที่เจ็ด ใส่ใจสุขภาพกับสมุนไพรไทย และฐานที่แปด เรียนรู้สำนวนสุภาษิตและคำพังเพยค่ะ
ทุกคนต่างมีความสุขสนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆในวันกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติและวันสุนทรภู่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ก็เสร็จสิ้นกิจกรรมค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมข่าวเด่นประเด็นน่าติดตามรอบรั้วชาวม่วงขาวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ